เช่าพระเหมาสองกล่องราคาหลักพันจะได้อะไรบ้างคุ้มไหมไปดูกันครับ
ติดต่อเราได้ที่ Facebook แฟนเพจ พระบ้าน พระเหมา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพระบ้านพระเหมานะครับคลิปนี้ก็เหมาพระมาสองกล่องนะครับราคาก็หลักพันเดี๋ยวมาดูกันว่าผมได้พระอะไรมานะครับเดี๋ยวเริ่มจากกล่องแรกก่อนนะครับกล่องนี้คือผมชอบมากนะครับลวดลายสวยงามนะครับนี่ดูให้ดูนะครับ คือโดยตัวกล่องเนี่ยเป็นสีแดงนะแล้วก็มีลวดลายแบบนี้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นกล่องสีแดงนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นตาแบบนี้นะครับให้ดู นี่เห็นไหม คือกล่องกล่องสวยครับพูดกันตรงๆเลยนะครับ เหมาะที่จะเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่หรือว่าใครที่ชอบพระเครื่องได้นะครับ อันนี้ตัวกล่องเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังกล่องเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับถือว่าโอเคนะครับถือว่าผมชอบมากๆนะครับแล้วก็มาเปิดให้ดู นี่นะครับข้างในเป็นพระเครื่องนะครับ เป็นพระนะครับอ่ามาดูกันพระอะไรเอ่ย เป็นหลวงพ่อโตครับอ่าหลวงพ่อโตชื่อดีมากๆแล้วนะครับโตหลวงพ่อโตนี่หมายถึงความยิ่งใหญ่นะครับหมายถึงการมีอำนาจนะครับนี่ดู อยู่ในกรอบนะสีกรอบก็เป็นสีทองนะครับถือว่าสวยมากๆนะครับนี่ดูนะครับ เป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นนี้นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นที่แขวนนะครับสามารถแขวนได้นะครับใครที่ชอบเนี่ยก็แขวนได้แล้วก็อันนี้เป็นที่ตั้งวางวางขาแบบนี้นะครับ คือวางวางแบบนี้ก็ได้นะครับอ่า วางไว้อย่างเงี้ยนะครับถือว่าสวยไปอีกแบบนึงนะครับก็จริงๆผมชอบองค์นี้มากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าความสวยของพระแล้วก็รวมไปถึงการออกแบบแล้วก็สามารถที่จะให้เป็นของขวัญที่ระลึกกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับเพราะว่ากล่องแบบนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาค่อนข้างที่จะชอบกันเหมือนกันอยู่หลายคนนะครับพระข้างในก็เป็นหลวงพ่อโตโอ้โหชื่อก็ดีมงคลนะครับหมายถึงการมีอำนาจการมีเดชนะครับ ก็ผมถือว่า กล่องนี้คือชอบนะครับคือใช้คำว่าเล่นแค่ชอบนะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะบอกอาจจะคิดเวลาซื้อพระเนี่ยจะคิดว่าอุ้ยต้องขายต่อได้อย่างงู้นอย่างนี้ต้องไปต่อได้ตลอดนะครับคือเซียนพระหลายคนก็คิดแบบนั้นนะครับแต่ผมคือถ้าชอบก็เช่าแค่นั้นเองนะครับคือชอบองค์นี้หลักๆนะครับคือองค์เนี้ยใช้คำว่าชอบมากนะครับตั้งแต่การดีไซน์กล่องสวยรวมไปถึงพระสวยแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะแขวนติดผนังก็ได้นะครับบางคนมี ที่แขวนนะครับบ้านมีที่แขวนก็แขวนได้นะครับนี่ ยืดหยุ่นได้นิดๆนะครับแล้วก็สามารถตั้งได้ด้วยนะครับ แบบนี้ อ่าคือผมชอบเพราะว่าเช่าพอชอบชอบจริงๆนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็การห่อคือความใส่ใจของคนทำเนี่ย ผมถือว่าใส่ใจมากๆนะครับ ถือว่าไม่ไม่แพงเกินไปสำหรับความชอบนะคนเราเวลาซื้ออะไรที่ชอบเนี่ยมันก็ไม่แพงเกินไปนะครับอย่างกรอบนี้ผมก็ว่าก็ไม่ค่อยแพงนะครับ โอเค นี่แล้วกล่องก็ยังสวยนะครับสามารถให้เป็นของขวัญกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้อีกด้วยนะครับผมถือว่าโอเคอะโดยส่วนตัวผมคือ ผมมองว่าโอเคนะเพราะว่าสามารถให้เป็นของขวัญผู้ใหญ่ได้อีกต่างหากนะครับส่วนอีกกล่องหนึ่งนะครับก็เป็นนี่ เปิดให้ดู นะครับขออนุญาต อ่า เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่ข้างหลังจะเป็นยันเกาะเพชรครับ อ่าสีขาวเนี่ยก็สวยดีนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นยันเกาะเพชรแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้อ่ะมาดูกัน เอาให้ดูแบบนี้เลย แบบนี้ครับ คือโดยส่วนตัวผมมองว่าก็ ราคาก็ไม่ได้แพงเกินไปนะครับเพราะว่ามีพระที่เราชอบอยู่แล้วก็หลวงพ่อฤาษีดำผมก็นับถือท่านอยู่แล้วนะครับ เป็นคาถาเงินล้านนะครับเป็นคนที่เติมคาถาเงินล้านให้เป็นฉบับปัจจุบัน นะครับ จากหลวงพ่อปานวัดบางนมโค นะครับก็มาเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำถือว่า ชอบนะครับก็โอเคเล่นแค่ชอบก็พอนะครับบางครั้งก็คนเราก็ซื้อเพราะความชอบนะครับซื้อเพราะความสวยนะครับบางคนอาจจะชอบเก็บสะสมพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ ของแบรนด์เนมหรืออะไรพวกนี้ก็ยังไม่ต้องคิดเลยว่าต้องไปต่อได้หรือเปล่านะครับแต่เราก็เช่าเพราะแค่ชอบนะครับถ้าไม่ชอบมันก็จบแล้วนะ ก็สำหรับชุดนี้นะครับหากใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่ทาง Facebook Fanpage นะครับพระบ้านพระเหมานะครับเรามีแบ่งปันตลอดนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ Facebook นะครับพระบ้านพระเหมานะครับ Facebook ติดต่อทาง Facebook นะครับพระบ้านพระเหมานะครับก็ ใครที่กำลังดูอยู่ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับช่วยกันกดติดตามหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆพระดีๆพระแบ่งปันนะครับถือว่าเรากันเองอยู่แล้ว นะครับ คลิปดีๆพระดีๆราคาแบ่งปันแบ่งปัน นะครับ ก็ฝากกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับหากใครสนใจองค์ไหนก็ติดต่อมาที่ทาง Facebook แล้วกันนะครับพระบ้านพระเหมานะครับเรามีแบ่งปันให้ท่านอยู่แล้ว นี่ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ข้างหลังก็เป็นยันเกราะเพชร ยันนี้คือสุดยอดของยันนะครับ เป็นคาถาอิติปิโสที่สุดยอดมากๆ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ คือโดยส่วนตัวผมมองว่าก็โอเคนะครับแค่มีของที่เราชอบก็พอแล้ว นะครับ ก็ จริงๆก็ถือว่าใช้ได้ ครับ ก็ท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับจะยกจะแยกติดต่อได้เลยนะครับที่ Facebook พระบ้านพระเหมานะครับเรามีแบ่งปันให้ท่านเลือกอยู่แล้ว นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ท่านใดสนใจองค์ไหนก็ติดต่อเราได้นะครับที่ทาง Facebook นะครับพระบ้านพระเหมานะครับก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ